รถ Honda City เข้ามาด้วยอาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำค่ะ รถผ่านการใช้งาน สามเจ็ดหกหกหนึ่งสาม หรือ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสิบสาม กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้ภายในรถปรับระดับน้ำยาอยู่ที่กึ่งกลางค่ะ ได้อยู่ที่ ยี่สิบ องศา เดี๋ยวเราจะปรับสุด จะปิดพัดลมอยู่ที่ สาม รถเข้ามาตรวจเช็คตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไฟ เอ ซี ไม่มีมาค่ะ ตัวปุ่ม เอ ซี กดไม่ได้ด้วยนะคะ ภายในรถมีกลิ่นค่ะ ตรวจเช็คภายนอกพัดลมทั้งสองตัวทำงานปกติ พัดแอร์แดง เดินเบาเปิดฝากระโปรงรถจอดอยู่ในลมค่ะ ด้านโลอยู่ที่ ยี่สิบ ไฮอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ ยี่สิบ องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาค่ะ ปรับระดับน้ำยาแอร์สุดค่ะ ความเย็นภายในรถลงมาได้อยู่ที่ สิบหก องศา อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าในระบบค่ะ เพื่อ test การทำงาน
เดี๋ยวลองนี่ดูก่อนเติมก่อนจะให้ถึงคู่นี้
เติมน้ำยาแอร์เข้า test ในระบบค่ะ ด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ อุณหภูมิภายในรถลงมาที่ แปด องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถลงมาที่ เจ็ด องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องค่ะ ความร้อนขึ้นมาที่ สองร้อย คอมแอร์ตัดค่ะ ตัดอยู่ที่ หก องศา คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ช่างจัดการ ถอดคอมแอร์รถ Honda City คันหลังค่ะ
นี่พี่มาดูนิดนึงนะตั้งใครโฆษณานะผม
นี่ก็จะเป็นสภาพคอมแอร์ของรถคันด้านหลังค่ะ หรือว่าคันสีแดงตัวคอมแอร์นะคะ ก็จะมี คราบน้ำมันหรือว่าคราบฝุ่นนะคะ เกาะอยู่แน่น
blower พี่เสียใช่ไหมผมก็มี blower ของคนเนี้ยรองรับ
ในส่วนของรถ Honda City คันสีดำคันข้างหน้าก็ช่างจัดการถอดคอมแอร์ออกมาค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพคอมแอร์ของรถคันสีดำ ตัวคอมแอร์นะคะ ก็จะใสกิ้งไม่มีคราบดินเกาะ ไม่มีคราบน้ำมันเกาะค่ะ
อำเภอที่ไหน
ก็ตัว City คันสีแดงค่ะ ช่างจัดการถอดคอมออกมาเรียบร้อยก็เดี๋ยวจัดการถอดชุดคลัตช์แอร์ค่ะ
สี่ตัว แต่ถ้าเบอร์มันตกต่ำไปหน่อยแล้วมัน ตะกี้นั่นตั้งหลัง ก็ลบอะไรอ่ะ อืม นั่นนะ
รถผ่านการใช้งานมานานนะคะ ตัวคอยคลัตช์แดง ช่างจัดการความถ่ายน้ำมันคอมค่ะ สีน้ำมันคอมไม่ต่างกันนะคะ สองคันนี้ สีน้ำมันคอมก็จะออกไปสีเหลืองๆไม่ไหม้ค่ะ คันข้างหลังนะคะ ก็จะเจอปัญหาหรือว่าคันสีแดง น็อตไม่ได้ถอดนานนะคะ ก็จะเจอทั้งสนิมทั้งความร้อนความเย็นต่างๆค่ะ ทำให้การถอดออกมานะคะ หรือว่าขันน็อตออกมาทำให้น็อตขาด
พอดีขับรถมา ทำไมมันไม่เย็นก็ขับไปเรื่อยๆเนาะพอดีเห็นป้ายร้านอนุรักษ์แอร์
เดี๋ยวก็จัดการให้ช่างจัดการเอาน็อตตัวนี้ออกและใส่น็อตตัวใหม่ให้ค่ะ
เออ ตรงนี้ก็มี
คอมแอร์ของรถ Honda City คันสีแดงค่ะ หลังจากล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อย นำมาเช็ครั่วคอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ
ที่มีความสะอาด
เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Honda City คันสีแดงค่ะ เจอตู้แอร์รั่วชัดเจนค่ะ
ว้าว
บริเวณจุดนี้
มันแบบเหมือนกับไปฝึกงานอยู่ในศูนย์โตโยต้าไปฝึกงานอยู่ศูนย์นิสสันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งมัน
สรุปคันนี้ที่ได้กินในรถเหม็นแรงๆก็คือตู้แอร์รั่วค่ะ
งานหน้างานมันแตกต่าง
แผงแอร์ของรถ Honda City คันสีดำและคันสีแดงค่ะ เดี๋ยวช่างจัดการล้างความสะอาดภายนอกให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาจากแผงแอร์ทั้งสองแผงก็ดำค่ะ ไปดูเซตอะไหล่ใหม่ด้านในค่ะ ที่จัดให้รถ Honda City ทั้งสองคันค่ะ ในส่วนของด้านนอกก็จัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์คอมแอร์อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเซตอะไหล่ใหม่ด้านในค่ะ ที่จัดลงให้รถ Honda City ทั้งสองคันค่ะ รถ Honda City คันสีแดงค่ะ ผ่านการใช้งานมา สามแสน กว่าโล และรถ Honda City คันสีดำผ่านการใช้งานมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโล ก็มาด้วยอาการเหมือนกันค่ะ ก็คือภายในรถมีกลิ่น แอร์เย็นไม่ฉ่ำ และ รถคันสีดำนะคะ ก็จะพบปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือเติมน้ำยาแอร์เทสในระบบแล้วคอมแอร์ไม่ตัดต่อค่ะ ก็เซตอะไหล่ใหม่ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นของรถ Honda City คันสีแดงค่ะ ส่วนเซตอะไหล่ใหม่ทางด้านขวาก็จะเป็นเซตอะไหล่ของ Honda City คันสีดำค่ะ รถทั้งสองคันค่ะ ปีการใช้งานหรือว่าปีของรถ อายุพอๆกัน แต่การวิ่งใช้งานนะคะ แตกต่างกันก็อยู่ที่ลูกค้าว่าจะใช้งานรถวิ่งทางไกล วิ่งทางใกล้ หรือว่าใช้งานบ่อยหรือไม่บ่อยค่ะ ก็อย่างคันสีแดงนะคะ ก็ผ่านการใช้งานมา สามแสน กว่าโล คันสีดำก็ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลค่ะ ก็ตรวจเช็คปุ๊บก็คือเจออาการเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน ก็ที่ร้านก็จัดเซตอะไหล่ใหม่ให้ทั้งสองคันค่ะ ก็เซตอะไหล่ที่ร้านก็มีพร้อมให้บริการค่ะ เซตอะไหล่ชุดด้านซ้ายมือก็คือคันสีแดงวิ่งผ่านการใช้งานมาแล้ว สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กว่าโลค่ะ ในส่วนของชุดด้านขวาก็จะเป็นของ City คันสีดำผ่านการใช้งานมา หนึ่งหมื่นสี่ อ่ะ ขอโทษนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่าโลค่ะ เดี๋ยวไปดูเซตอะไหล่ใกล้ๆค่ะ ก็จะมีในส่วนของตู้แอร์ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์ใหม่ค่ะ ก็เลือกใช้อะไหล่ตรงรุ่นตรงตามสเปค พร้อมกับตัว Expansion Valve ตัวนี้นะคะ ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก หกหมื่น โลค่ะ เลือกใช้อะไหล่ของ Honda และคันสีดำค่ะ ก็คือเติมน้ำยาแอร์เข้าไปแล้วคอมแอร์ไม่ตัดค่ะ ก็มีการเปลี่ยนตัวหางเทอร์โมเพิ่มให้หนึ่งชิ้น ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Honda ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพหน้าตาของหางเทอร์โมค่ะ มีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้หนึ่งชิ้น ตัวกรองแอร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter ค่ะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีค่ะ กรองแอร์ตัวนี้ค่ะ ช่อง ของกรองแอร์ที่เนื้อของกรองแอร์ดี ทำให้กรองแอร์ไม่เสียรูปง่ายค่ะ และคันนี้ก็จะมีเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้หนึ่งลูกค่ะ ตัวไดเออร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โล เปลี่ยนลูกยาง O-ring ของข้อต่อระบบแอร์ที่เราถอดเปลี่ยน ตัวลูกยาง O-ring ก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้นานหนึ่งปี คันนี้ก็จะมีเติมน้ำมันคอมพร้อมกับ ยู วี ค่ะ ของเดิมไม่มีมาทางร้านก็จัดการเติมให้ น้ำมันคอมที่ผ่านการใช้งานมานานสีก็จะออกแบบนี้ค่ะ คือสีเหลืองไม่ไหม้ ปกติน้ำมันคอมใหม่นะคะ ก็จะออกเป็นสีใสค่ะ ในส่วนของเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตที่ซ่อมป้องกันเพื่อฟื้นฟูของระบบแอร์ค่ะ มีการเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่ให้หนึ่งชุดค่ะ ตัวลูกปืนก็เลือกใช้ลูกปืนมาตรฐานมาตรฐาน เจแปนค่ะ มีเปลี่ยนสายพานใหม่ให้หนึ่งเส้นก็เลือกใช้สายพานแท้ค่ะ เซตนี้ก็จะเป็นเซตอะไหล่ของรถ Honda City คันสีแดงค่ะ ที่ผ่านการใช้งานมา สามแสน กว่าโล ก็จะเป็นเซตอะไหล่เหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่าไม่มีหางเทอร์โม เพราะคันนี้เติมน้ำยา แอร์เทส คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ช่างก็จัดการล้างความสะอาดและเปลี่ยนปะเก็นฟองน้ำให้ใหม่ค่ะ นี่จะเป็นสภาพปะเก็นฟองน้ำเก่า ตอนนี้ช่างจัดการติดปะเก็นฟองน้ำให้ใหม่ค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังทำตะแกรงติด กันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้ค่ะ ก็ทำให้ทั้งสองคันค่ะ ช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะติดตรงช่องลมวนภายนอกเข้าในรถแบบนี้ ก็ทางร้านจะจัดการติดเป็นตะแกรงแบบนี้ให้ค่ะ ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้าในรถได้ปกติ ก็ติดกันไว้ก่อน ช่างจัดการเก็บรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่ช่างจะประกอบแผงแอร์ลงรถก็จัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้ค่ะ ฝุ่นค่อนข้างอุดตันเยอะทำให้การระบายความร้อนได้ไม่ดีค่ะ ในส่วนของภายในรถช่างจัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ค่ะ
นี่เลย ให้บรรยากาศ
อัดเช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ค่ะ ของรถ Honda City ก่อนจะประกอบลงรถก็ต้องอัดเช็ครั่วรถ คิว ซี กันก่อนค่ะ ตู้แอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถได้ค่ะ คอมแอร์ของรถ Honda City คันสีดำและคันสีแดงค่ะ ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อม ยู วี ค่ะ
ก็บอกให้แต้มสีไว้อะถ้ามันสีส้มจะได้หูไง คลิปของกันสีดำไงสีส้มอะอืม
รถ Honda City วันนี้เข้ามาตรวจเช็คระบบแอร์แพ็คคู่ค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่ที่รั่วซึมและเสื่อมสภาพเพื่อป้องกันและฟื้นฟูของระบบแอร์ ค่าการทำงานของระบบแอร์อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ความเย็นอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ คอมแอร์ตัดต่อทั้งคู่ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะ คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ รถ Honda City คันสีดำและคันสีแดงเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่คือเสียงการทำงานของระบบแอร์ คันสีดำคอมตัด คันสีแดงคอมตัด คันสีดำคอมทำงานค่ะ คันสีแดงคอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติทั้งสองคันค่ะ ค่าการทำงานของ คันสีดำค่ะ ตอนนี้คอมแอร์ตัด คอมแอร์ทำงาน ค่าด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ อุณหภูมิภายในรถลงมาได้อยู่ที่ หก องศา อุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องยนต์อยู่ที่ สามสิบสาม องศาค่ะ คอมแอร์ตัดเป็นปกติ คอมแอร์ทำงานเป็นปกติค่ะ คลัตช์ใหม่สายพานใหม่ทำงานเป็นปกติค่ะ รถรุ่นนี้พัดลมต้องทำงานพร้อมกันทั้งสองตัวค่ะ ถ้าเกิดว่าพัดลมทำงานแค่ตัวเดียวต้องให้ช่างรีบเช็คหรือว่าตรวจเช็คเปลี่ยนทันทีค่ะ ไม่งั้นนะคะก็จะส่งผลให้คอมแอร์สามารถล็อกได้สายน้ำยาแอร์สามารถระเบิดได้ค่ะ คอมตัดพัดลมหยุด คอมทำงาน พัดลมทำงานปกติค่ะ แผงแอร์จัดการล้างความสะอาดให้เรียบร้อยพร้อมกับเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้หนึ่งลูกค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอริงข้อต่อของระบบที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ค่ะ คันนี้มีตาแก้ว ช่างจัดการเติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบตาแก้วใสค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ Expansion Valve ใหม่ กรองแอร์ใหม่ พร้อมกับหางเทอร์โมใหม่ค่ะ ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ศูนย์ สปีดพัดลมอยู่ที่สอง วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่หกองศาค่ะ โหลดเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จตอน สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที โหลดผ่านการใช้งาน หนึ่งสี่เก้าห้าหกสี่ หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ วันนี้จัดมาแพ็คคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คค่าความเย็นและค่าการทำงานของคันสีแดงค่ะ ค่าการทำงานของคันสีแดงก็ได้เท่ากับคันสีดำ ความเย็นก็ได้เท่ากันค่ะ เพราะซ่อมเซตอะไหล่เซตเดียวกัน เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์ น้ำยาแอร์มาตรฐานญี่ปุ่นทั้งสองคันค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ คันสีดำตรวจเช็คเรียบร้อยค่ะ โหลดเสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ Honda City คันสีแดงเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากถอดเปลี่ยนอะไหล่เสร็จที่รั่ว พร้อมกับถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ เติมน้ำมันคอมใหม่พร้อม ยู วี เติมน้ำยาแอร์ตามสเปค เครื่องเดินเรียบ คอมแอร์ทำงานไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ด้านหน้าถอดแผงออกมาเปลี่ยนตัวไดเออร์ที่อยู่ ข้างๆแผงแอร์ให้หนึ่งลูก พร้อมกับลูกยาง O-ring เข้าออกไดเออร์ให้สองตัวค่ะ แผงแอร์ก็ล้างความสะอาดภายนอก ประกอบแผงแอร์ลงรถจัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อเข้าออกแผงแอร์ให้สองตัว ในส่วนของคอมแอร์ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกเช็ครั่วไม่รั่ว จัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่พร้อมกับเติมน้ำมันคอม ยู วี ให้ใหม่ค่ะ ประกอบคอมแอร์ลงรถเปลี่ยนยาง O-ring สายเข้าออกคอมให้สองตัว และคันนี้มีเปลี่ยนสายพานใหม่ให้หนึ่งเส้นค่ะ เร่งเครื่องคอมแอร์ตัดค่ะ ตัดที่หกองศา คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ เดินเบาค่ะ อยู่ที่หกองศาคอมตัด คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ค่าการทำงานเดินเบาด้าน low อยู่ที่สามสิบ high อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ถือว่าความร้อนแอร์อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติไม่สูงเกินไปค่ะ คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ คันนี้ภายในรถก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้หนึ่งตู้ พร้อมกับ Expansion Valve ใหม่ให้หนึ่งตัว เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้หนึ่งชิ้นค่ะ ช่างจัดการประกอบภายในรถให้เรียบร้อย ก็ตอนนี้เปิดระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ศูนย์ สปีดพัดลมอยู่ที่สองค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ห้าองศา ลงมาที่สี่ แอร์ตัด แอร์ทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Honda City คันสีแดงค่ะ ก็จะมีในส่วนของตู้แอร์ Expansion Valve ไดเออร์ กรองแอร์ ชุดคัดแอร์ สายพานค่ะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Honda City คันสีแดงค่ะ รถ Honda City เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิดเก้าโมงเช้านะครับ ปิด หกโมงเย็น พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ห้าถึงเก้าพฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ